ผมแห้งมากสำหรับใครที่ชอบทำผมทำสียืดผมหรือว่าดัดผมนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะฟอกสีทำสีใช่ไหมล่ะทุกคน แล้วเจอปัญหาผมแห้งมากผมเสียเนี่ยวันนี้เราไปดูวิธีการทำเคราตินสดของตัวใหม่เลย ตัวนี้เป็นเคราตินสด MR205 นะคะทุกคน ส่วนวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากแค่สระผมให้สะอาดบิดผมให้หมาดนะคะ เป่าแห้งหน่อยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงเคราตินแบบนี้เลย เวลาลงเคราตินอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะทุกคน ลงให้ทั่วทุกเส้นผมนะคะ เน้นความชุ่มนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดว่าชุ่มมากนะ เอาเป็นว่าแค่เน้นให้ทั่วเส้นผมนะคะ แล้วเน้นบริเวณปลายผมที่แห้งเสีย เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่ไปชุ่มมากเนี่ย มันจะเป่าแห้งยากนะคะทุกคน ใครที่เบื่อเคราตินสดที่แสบหูแสบตาแสบจมูกนะคะ ลองใช้ตัวนี้ดูได้เลย เราก็ลงเคราตินสดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมเว้นโคนผมนะทุกคน เมื่อเราลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะหมักเคราตินทิ้งไว้ประมาณสัก 1 ชั่วโมง หรือถ้าใครมีเวลาหมักเกินกว่านั้นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เป่าแห้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างเคราตินออกนะ เป่าไปเลยทุกคนใช้ไดร์ความร้อนปกติเนี่ย เสร็จแล้วก็เป่าเป่าเป่า ถ้าใครลงเคราตินชุ่มเกินไปเนี่ย มันก็จะเป่าไม่แห้งนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอาเท่าที่มันแห้งที่สุดก็แล้วกัน หลังจากที่เราเป่าจนแห้งนะคะ หรือว่าเกือบแห้งก็ได้อะก็มาแบ่งชั้นนะคะหนีบผมเหมือนการยืดผมแบบนี้ใช้ความร้อนอยู่ที่ 200 องศา ถ้าในกรณีผมเปื่อยหรือผมช็อตมากๆนะคะ ก็ใช้แค่ 180 นะคะ แต่ปกติเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 200 องศา แบ่งชั้นหนีบเหมือนการยืดผมนะคะ เมื่อเราหนีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างน้ำเปล่าเลยทุกคน หมักทรีทเมนต์หมักตัวบำรุงของเราสักประมาณ 15-20 นาที เมื่อเราหมักทรีทเมนต์เสร็จเรียบร้อยเราก็ล้างออกแล้วก็มาเป่าแห้งเลย อย่าลืมใส่ตัวบำรุงหรือตัวกันความร้อนของเราด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็เป่าเป่าไปนะคะ การทำเคราตินสดเนี่ยเป็นการฟื้นฟูผมแห้งเสียแบบเร็ว ใครที่ชอบทำเคมีสียืดดัดนะคะ และมีปัญหาผมแห้งเสียนะคะ ตัวเคราตินสดเป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่จะฟื้นฟูผมแห้งเสียก็ลองใช้ดูนะทุกคน ใครที่ยังทำไม่เป็นก็ค่อยๆ หัดทำตามคลิปนี้เลยนะ หลังจากเราเป่าแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ตัว oil บำรุงผมเพื่อปิดเกล็ดผมอีกทีนึงเน้นบริเวณปลายผมที่แห้งเสีย ตัวนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ1ครั้ง หรือเดือนหนึ่งสักประมาณ 2 ครั้งก็ได้ ผมที่แห้งเสียหรือผมที่แบบว่าแห้งกรอบมากๆนะคะ ก็จะค่อยๆสุขภาพดีขึ้น หลังจากการทำเคราตินนะคะ อย่าลืมบำรุงผมด้วยแชมพูเคราตินทรีทเมนต์เคราติน หลีกเลี่ยงความร้อนนิดนึงนะคะ หลีกเลี่ยงการทำเคมีด้วยนะ แต่ถ้าใครเลี่ยงไม่ได้ก็อาศัยว่าทำบ่อยๆเอาก็แล้วกัน เอาว่าง่ายๆ เดี๋ยวเวลาเราทำไปบ่อยๆ เราก็จะทำเก่งเองแหละทุกคนไม่ต้องเสียเวลาเข้าร้าน หรือใครที่ไม่มีเวลาเข้าร้านทำผมก็จัดเองได้เลยค่ะ ตอนนี้เคราตินสดของตัว MR205 มีโปรโมชั่น ขวดละ 100 บาทปริมาณ 100 ml ใครยังไม่มีรีบกดสั่งโปรในตะกร้าเลยนะทุกคนถ้าใครพลาดโปรโมชั่นไปเสียดายแย่เลย ถ้าผมไซส์เลยบ่านิดหน่อยเนี่ยขวดเดียวก็น่าจะพอนะคะ แต่ถ้าใครผมยาวหน่อยนะคะ ขวดเดียวก็ยังพออยู่ แต่ว่าก็ต้องใส่น้อยๆนิดนึงนะทุกคน กดโปรเลย